สวัสดีค่ะ FC พอต่อแซนนี่ชาแนลนะคะ จะพาเพื่อนๆไปชมอะไรวันนี้ ดูลุงพลและทีมยูทูบเบอร์กำลังจะสร้างบ้าน บ้านก็กำลังจะเสร็จนะคะ ยูทูบเบอร์ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้ละมือ
ลุงพลสร้างบ้านใกล้
เพื่อ น้องโอมน้ำมนต์จะได้เข้ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ทุ่งนาจำปาดงนะคะ
สร้างบ้านให้
ช่วยเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วก็ปลื้มนะ
ที่ทุ่งนาจำปาดง
นะคะ
วัง
ร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคี หนึ่งเดียวคือพลัง
สมัครสมานยูทูบเบอร์
ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ FC พอตอค่ะ
บ้านโอมน้ำมนต์ไกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะได้มาอยู่
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แซนนี่ชาแนลแน่เด้อค่ะเด้อ
ร่วมใจสมัครสมานสามัคคี
ข้อยกับ FC ลุงพลป้าแตนเด้อ ดูทุกคลิป สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แซนนี่ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ